วันนี้มีมังกรบินนะคะ มันก็บินได้ค่ะ มันขยับปีกได้ค่ะ แล้วมันก็เดินบินได้ค่ะ มันไม่ใช่ของจริงนะคะ มัน มัน มันก็เป็นของจริงนะคะ อันนี้ค้อนเอาไว้ตอกๆค่ะ เล่มนี้เอาไว้ทำอะไรอะแม่
เจาะค่ะ
อันนี้เล่มนี้เอาเล่มนี้เอาไว้เจาะค่ะ
เจาะ อ่ะ
เล่มนี้เอาไว้ปัดฝุ่นค่ะ เริ่มมาเริ่มทำกันเลยนะคะ
อ่า อ่ะ
ปัดฝุ่นตอนแรกปัดฝุ่นก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะขุดเพชรออกมาจากอันไหนคะผู้การ ผู้การเราจะขุดเพชรออกมาจากตรงไหนคะ ในนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า มา มาทำกัน
เอาวันนี้
อ่า ต้องเอาอันนี้แล้วก็เอาค้อนตอกๆค่ะ ผู้การ ผู้การเอาค้อนตอกๆ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนี้มันจะมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
อ่ะ ผู้การต้องทำอย่างนี้ แม่ทำให้ดู นี่ นี้แล้วทำอย่างนี้นะ เดี๋ยวค่ะ นี่แล้วก็ตอกๆแบบนี้
ค่ะ
นี่ มันจะแตกออก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในมันจะเป็นอะไรนะคะ
ค่ะ
นี่ผู้การทำอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆแตกออกมาแบบนี้ อ่ะ ลองสิคะ แม่จับไว้ให้ ผู้กัน ไม่ใช่ ผู้กันจับอันนี้ด้านนี้ จับค้อนด้านขวา อ่ะ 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 เจาะลงมา ผู้กันต่อ ได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวแม่ช่วยนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวน้องค่อยทำต่อนะคะ
ค่ะ น้อง
เพราะว่าตอนแรกมันอาจจะแข็งไป
ค่ะ มันอาจจะแข็งนะคะ มันเป็นปูนนะแต่
ใช่ค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ มันเริ่ม ทำไมคะผู้กัน
มันเริ่มออกแล้วค่ะ
มันเริ่มแตกๆแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นกลายเป็นเพชรแบบนี้ค่ะเอากล่องมาเนี่ย
อ่า อ่า
เอากล่องมา
อ่า เป็นแบบไหนคะ
มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีหัวใจมีอะไรอ่ะ เสียงพื้นผ้ามีเสียงเดียวตัวมีอะไร
อ่า พูดเพราะๆ พูดเพราะๆค่ะ พูดเพราะๆค่ะลูก
นี่ค่ะ เป็นสามข้อนี้ค่ะ
อ่า แบบไหนคะ
ด้วยนิ้ววงกลม
อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราแกะอันนี้มาดูกันดีกว่าว่ามันจะได้เพชรเป็นรูปอะไรบ้างนะคะ
นี้ ค่ะ
แม่จะแกะให้นะคะ
ค่ะ
อ้าว นี่ค่ะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เพชรรูปอะไรบ้างนะคะ
เป็น แล้วเราก็จะใส่ไว้ในนี้ค่ะ มันจะได้ไม่เปื้อนทรายค่ะ
อ่า เราก็จะใช้ทำไมคะผู้การ
ใช้
ค้อน